หลับคามือนะครับหลับคามือ ทำทำให้มันนั่งหลับเลย ลูบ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 แล้วก็ค่อยๆข่มลงไปค่อยๆข่มลงไปใช่ ใช่ ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำอีกทำอีกทำอีกลูบไปเลยลูบแล้วก็ค่อยๆข่มลงไป ค่อยๆข่มช้าๆเพราะว่าตัวนี้ยังไงมันก็หลับ มันจะยืนหลับนั่งหลับนอนหลับมันก็เรื่องของมัน นี่เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับลูบเลยลูบลูบลูบหัว เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเพื่อนๆครับดูครับว่าเขาจะตื่นกี่นาที นะครับองครักษ์พิทักษ์พี่โบ๊ทนะครับตัวนี้ นี่ นะครับไก่ก็มีความสุขนะครับ ตื่นอีกแล้วตื่นอีกแล้วนะครับ ลูบไปเรื่อยๆโบ๊ทลูบไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็หลับ นะครับ
ได้ยินเสียงมันลุกขึ้นเลย
ได้ยินเสียงไก่เมื่อไหร่เขาลุกขึ้นนะครับเขาอยากจะหลับนะครับที่จริงแต่เขา ป้องกันพี่โบ๊ทนะครับเผื่อมีไก่ตัวไหนเข้ามาใกล้พี่โบ๊ทเขาก็จะตีนะครับ หลับอีกแล้วนะครับหลับอีกแล้ว เรียบร้อยเอ้ยนั่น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 ตื่นแล้วเอาไว้เอาไว้ไม่ต้องรีบนะครับ นี่คือภารกิจ เมื่อไหร่พี่โบ๊ทหยุดจากโรงเรียนนะครับก็จะ เห็นภาพนี้นะครับคนแถวนี้เขาก็จะเห็นแบบนี้ทุกๆวัน นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะเห็นแบบนี้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นความผูกพันระหว่างคนกับไก่ นะครับ เขาจะไม่ไปไหนนะครับตัวนี้เขาจะไม่ไปไหนนะครับถ้าพี่โบ๊ทได้จับแล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับ อ่าปล่อยปล่อยปล่อยให้เขาหลับเอง คอตกแล้วครับเพื่อนๆคอตกแล้วครับ คอ <laughs> คอตกแล้วคอตกแล้วใกล้ๆนะครับใกล้ๆ นี่ หลับแล้วครับหลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว นั่นตื่นอีกแล้วนะครับตื่น ตื่นฟังหลับฟังนะครับนี่ เขาไม่กลัวกล้องนะครับไก่ตัวนี้ไม่กลัวกล้อง นี่นะครับ นี่
หลับหลับหลับ
เปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุม นี่
หนูว่าไก่เดินมามันลุกกระตักเลย ตื่นแล้ว
เดี๋ยวก็หลับต่อนะครับเดี๋ยวก็หลับต่อ ไก่ตัวนี้ไม่กลัวกล้องนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เอาไปจ่อถึงจมูกแล้วนะครับก็ยังยังไม่สนใจนะครับยังไม่สนใจ หลับนะครับหลับ โบ๊ทอยู่เฉยๆหลับนะครับ นี่ ดูนะครับ ขอตกนะครับขอตกไม่สนใจนะครับใครจะพูดดังเสียงดังไม่เกี่ยวนะครับยกเว้นเสียงไก่อย่างเดียวเขาจะเตือน นี่ถ้าเงียบๆแบบนี้หลับนะครับหลับ คอตก <laughs> คอตกแล้วครับอ๋อตื่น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  แก้ไก่แล้ว
เสียงไม่รู้ป่ะเสียงไม่รู้
เสียงไมโลมันดังนะครับโอเค ลูบไปลูบไป บดเกาที่หน้าอกมันดูนี่ เออเกาตรงนั้นแหละ นะครับลมก็พัดเย็นนะครับเกาเลยครับเกาเลย
ถ้าลมพัดมันจะนอนเลย
นี่นะครับ
ไก่มาแล้วมันจะไม่สนใจแล้วมันจะนอน
เพื่อนๆครับถ้าใครมีชื่อเพราะๆนะครับช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะครับช่วยตั้งชื่อให้หน่อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่โบ๊ทนั่นนั่น
นัวนัวนัวด้านด้านหลังด้านหลัง
มีไก่มานะครับมีไก่มาเขาจะปกป้องนะครับเขาจะคอยส่งสัญญาณตลอดนะครับว่ามีไก่มาใกล้ พี่โบ๊ท เหนียงเต็มแล้วยังโบ๊ทดูดิ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหม
ใหญ่แล้ว
นี่นะครับ
ใหญ่เท่าพม่าแล้ว
ตัวนี้ นี่ดูขานะครับดูแข้ง
สองเดือนครับ
นั่นนั่นนั่นมีไก่มานะครับมีไก่มามีไก่มาด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นะครับมีไก่มานะครับมีถ้ามีไก่มาใกล้ เขาก็จะส่งสัญญาณบอกพี่โบ๊ทนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะครับอยู่ได้เป็นวันนะครับถ้านั่งกันอยู่แบบนี้นะครับ ภารกิจนี้อยู่ได้เป็นวันนะครับ ที่หงอนมีเห็บไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ โอเค เอาลูกไปมาหลับ
มันจะกระตายแล้ว หนูมาเต็ม
เขาเห็นไก่นะครับเขาเห็นไก่ด้านหลังผมนะครับเขาเห็นไก่อ่าเห็นไหมครับ เขาจะคอยปกป้อง เป็นความผูกพันนะครับเป็นความผูกพันตั้งแต่เด็กนะครับ เพื่อนเขาน่าจะเป็นเพื่อนเขาเพื่อนพี่โบ๊ทแต่ชาติปางก่อนนะครับ
คู่รักคู่แค้นมันอยู่ด้านหลัง
นี่ไอตัวนี้นะครับคู่รักคู่แค้นนั่น
ตอนแรกมันเป็นพี่ชายกันอยู่ดีๆตอนหลังมันเป็นเลย
นะครับเนี่ย นี่ นี่ก็คือคู่รักคู่แค้นเขานะครับ เขาจะไม่ยอมให้มาใกล้พี่โบ๊ทเด็ดขาดนะครับตัวนั้น <coughs> เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
จับมันก็ไม่ให้จับปลาตัวนั้น
เออตัวนั้นมันไม่ให้จับแต่ว่าถ้ามาใกล้พี่โบ๊ทเนี่ยตัวนี้ร้องแน่นอน
บางทีมันโดดลงไปตีเลย
หางสวยไหมลูก
หางสวยอยู่บ่ หางไม่สวยมาว่ากับมันยังเด็กอยู่
อืม
เดินมาที่ถังขยะ
เอาทำให้หลับต่อ แต่ว่าเขาน่าจะไม่หลับแล้วนะครับเพราะว่าไก่มาเยอะแยะแล้วนะครับตัวนี้
อยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
นะครับเขาเริ่มเขาเริ่มตื่นตัวแล้วนะครับเพราะว่าไก่ไก่มานะครับเป็น security ที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นคนนี่คือเป็นบอดี้การ์ดโบ๊ทเลยนะครับตัวนี้ ดูขนกันชัดๆนะครับเพื่อนๆครับขนนี่ ขนไก่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขนสวยนะครับขนสวย นะครับนี่
เสียงคนมันก็กระทาก
นะครับ
หลับหลับหลับ
นี่นะครับ เป็นไก่รปภนะตัวนี้เป็นไก่รปภ อ่า
มันจะฟังทุกเสียงเลยเสียงโบ๊ทมันไม่ฟัง
นี่นะครับ ไก่ที่เขาไม่ชอบอยู่ด้านหลังของผมนะครับไก่ที่เขาไม่ถูกกันเลยนะครับอยู่ด้านหลังของผมนะครับเขาพยายามจะจะชูคอให้รู้ว่าเขา เขาปกป้องพี่โบ๊ทอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้าเขาทนไม่ได้เขาก็เขาก็จะโดดลงไปตีนะครับ <laughs> เขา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 จะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะนิสัยเขาจะเป็นแบบนี้
ด้านหลัง มันก็ยืนดูอยู่นะ
นะครับเวลาเขาจะทนไม่ได้เขาจะชูคอแบบนี้แล้วก็จะบินบินไปตีเลยนะครับสำหรับไก่ตัวนี้นะครับไก่รปภตัวนี้นี่ก็คือท่าทางที่เขาแบบไม่พอใจแล้วนะครับ เขาจะดูสอดส่องชูคอไปเรื่อยนะครับว่าจะมาถึงใกล้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ถ้าเข้ามาใกล้พี่โบ๊ทเกินที่ความจำเป็นนะครับเขาก็จะกระโดดเข้าไปตีแล้วครับเข้าไปไล่เลยนะครับไม่ว่าไก่ตัวไหนนะครับ นี่
บางทีไก่พี่กว่านี้มันก็ตี
อ่า เห็นไหมครับ
วันนั้นมันจิกกับวุ้นเส้นปะ
อืม
มันจิกเพื่อน นอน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 อย่าไปคุยเรื่องกัน อยู่ได้ทั้งวันไม่กินก็อยู่ได้ตัวนี้
ไม่กินก็อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้านั่งอยู่แบบนี้ไม่กินก็อยู่ได้ ทำไมมันไม่หลับแล้ว
มันมีไก่อยู่ด้านหลังเขาไม่มีแล้วนี่ ก็ลูบดิลูบให้มันหลับ
มันเริ่มหลับจริงนะ
เอาโอเควันนี้สิบนาทีแล้วนะ
ครับ
เอาบ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาให้ไก่สวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดี